วิดีโอการเรียนการสอน รายวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ตัวชี้วัดที่ต้องรู้ อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ วันนี้คุณครูเมย์นำเสนอ มาตราตัวสะกดแม่กม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และก็สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเมย์เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาให้ความรู้นักเรียนในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่กมค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ ไปติดตามรับชมเลยนะคะ ว่ามาตราตัวสะกดแม่กมจะมีตัวสะกดตัวใด และไปดูตัวอย่างคำกันด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับมาตราตัวสะกดแม่กมนะคะ มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือมอม้าค่ะ มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ในมาตราแม่กมนะคะค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดแม่กมนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะคือคำว่าโคมไฟค่ะ โคมไฟมี2พยางค์นะคะสำหรับพยางค์แรกคือคำว่าโคมนะคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกด ส่วนคำว่าไฟ อยู่ในมาตราแม่อะไรคะเด็กๆ มาตราใดที่ไม่มีตัวสะกดคะติ๊กตอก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 นั่นก็คือมาตราแม่กอกาค่ะ ค่ะสำหรับคำว่าโคมนะคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกด คอควายเป็นพยัญชนะต้น มีสระคือสระโอนะคะ เวลาสะกดคอโอมอโคมนะคะสำหรับคำว่าโคมไฟคำต่อไปคือคำว่าร่มนะคะ ร่ม รอโอมอรมไม่เอกร่มนะคะ รอเรือเป็นพยัญชนะต้น มีสระคือสระโอนะคะ มอม้าเป็นตัวสะกด และมีวรรณยุกต์คือไม้เอกนะคะ รอโอมอรมไม่เอกร่ม เด็กๆอย่าลืมนะคะ รอเรือต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ เพื่อความถูกต้องนะคะ รอโอมอรมไม่เอกร่มนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าส้ม ส้มสอโอมอสมไม่โทส้มนะคะสอเสือเป็นพยัญชนะต้น มีสระคือสระโอมอม้าเป็นตัวสะกด และมีวรรณยุกต์คือไม้โทค่ะสอโอมอสมไม่โทส้มค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าฉลามนะคะฉลาม เป็นคำสองพยางค์นะคะ พยางค์ที่1คือคำว่าฉะพยางค์ที่2คือคำว่าหลามนะคะ หอนำลอนะคะ หอหีบนำลอลิงนะคะสำหรับคำว่าหลามค่ะ หอลออามอหลามนะคะ หอหีบลอลิงเป็นพยัญชนะต้น มีสระคือสระอา มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะสำหรับคำว่าฉลามนะคะคำต่อไปนะคะคำว่ากระเทียมนะคะ กระเทียมกรออะกระอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ แล้วก็เป็นคำควบกล้ำค่ะกอควบรอนะคะ สำหรับคำว่ากระ ต่อไปคำว่าเทียมนะคะทอเอียมอเทียมนะคะ มีทอทหารเป็นพยัญชนะต้นมีสระคือสระเอียและก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะสำหรับคำว่ากระเทียม อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะคือคำว่าวงกลมค่ะสองพยางค์นะคะคำว่าวงวออกงอวงงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรคะเด็กๆลองตอบคุณครู คนที่ดูคลิปอยู่ลองตอบคุณครูนะคะคำว่าวง อยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่อะไรคะ แม่กงนะคะงองูเป็นตัวสะกดสำหรับคำว่ากลมนะคะกลอโอมกลมเป็นคำควบกล้ำนะคะกอไก่ควบลอลิงอยู่นะคะกอไก่ลอลิงเป็นพยัญชนะต้นมีสระคือสระโอนะคะแล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะสำหรับคำว่าวงกลมนะคะถ้าเด็กๆอยากรู้จักคำในมาตราแม่กมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะให้เด็กๆไปค้นคว้าจากหนังสือหรือแบบเรียนของตัวเองหรือว่าให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะคะของคุณครูท่านอื่นได้เพิ่มเติมนะคะใน YouTube นะคะเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปทำใบงานคุณครูก็มีเกมมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยค่ะ
วมาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ส้ม กล้วย แตงโม
เอ ส้มแน่ๆเลย เพราะเห็นมีมอม้าเป็นตัวสะกดครับ
จริงด้วยค่ะ
เก่งมากค่ะ เพราะคำว่าส้มมีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กมค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ น้ำ นม กาแฟ
นมแน่ๆเลยข้าวปุ้น
ผมก็ว่าอย่างนั้นครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะคำว่านมมีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กมค่ะ
เย้
มีด ช้อน ส้อม
เอ
ข้อไหนดีคะ อ๋อต้มค่ะ
อ๋อส้อมครับ
โห ตอบพร้อมกันเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ ส้อมนั่นเอง เพราะมีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ
เย้
สายไหม ไอศกรีม เค้ก
สายไหมหรือเปล่านะ เห็นมีมอม้าด้วย
แต่แป้งร่ำว่าไอศกรีมนะ เพราะคำว่าสายไหม มอม้าไม่ใช่ตัวสะกด
เก่งมากค่ะ เหมือนที่แป้งร่ำบอกเลยค่ะ
เย้
ฉลาม โลมา วาฬ
ฉลามครับ
ฉลามค่ะ
แหมตอบเร็วเชียวนะคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าฉลามมีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กมนั่นเองค่ะ
เย้
ขอบคุณคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube MV Kids นะคะ
ค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆเล่นเกมสนุกกันไหมนะคะเกมที่คุณครูนำมาฝากนะคะก็จะแฝงไปด้วยความรู้นะคะแล้วก็ให้เด็กๆได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการเรียนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในมาตราตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือมาตราแม่กลนะคะเดี๋ยวเด็กๆติดตามรับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนของครูในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนมาตราตัวสะกดที่เราเรียนผ่านมาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ